นาน
ฮะ
นาน
อย่างหมอ
หันอีลงก็ มันเหรอ
หัน
มันสะดุ้งอ่ะเขาจี้พูกกันแล้วมันโลดมาทางนี้อ่ะนาน
เมื่อใดล่ะจะมาหันสักคนเนี่ย
เขาจี้พูกกันส่งไทยปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะ
โอ้ป้าไปสี่ห้าวัน
ก็น่าแล้วป้าก็สะอาดมันแบบป้าน้ำมันมันมาตั้งบ้านนานบ้างงี้ นาน
เปิ้งเดี๋ยวก็แดดก็เดี๋ยวก็ฝนก็เดี๋ยวก็เมยตก เปิ้นนี่มากะป้าสะดุ้งสะเด็นน่ะเป็นสะเบิ้งสะเจิงหนีออกมาอันนี้คน
โอ้
เอา
มันจะหนีไปทางใดหานานจนป้าเสาะกำได้หลายวันแล้วนะป้าเป็นห่วงมัน
มันจะมีว่ะคืดบ้านคืดเมืองกันอย่างเงี้ยกะป้า
บาคืดบาคืดอันนี้มันแต่นะนาน
ไปทางบ้านอีกุ้งมันโห
โอ้ป้าเราไปส่งกันมา
เอา
โอ้
ไปแล่ไปแล่เฮ้ยยังได้นะเฮ้ย
กุ้ง กุ้งอยู่ก่อ กุ้ง
อย่าง
ผัวพี่หาย
ฮะ
ผัวพี่หาย
มาหายกูล้อล่นไปพวกพวก
ไปใจไอ้ ผัวพี่หาย
ผัวอีปี้หาย
เออ
หายไปตั้งแต่เมื่อใดอ่ะ
มันหายตั้งเมื่อที่เขาจิพูกกันน่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะพี่ไปเสาะหาไผ่ที่ไหนถามไผ่ก็บ่ฮู้เรื่องไปถามนันก็บ่ฮู้เรื่อง เออแล้วมาเดี๋ยวเนี่ยมันหายอ่ะกุ้งหันก็
ก็มันมีนี่รู้อีปี้
ฮะ อยู่บ้านกุ้งนี่กะ
ก็ซ่อนยงยงอยู่หลังฮะน้องจะเอาไปส่งก็บัดจ้างจะเอาไปอย่างยายการก็มาแล้วเตื้อ
อ๋อ ดีละที่มันอยู่บ้านกุ้งนี่นะพี่นึกว่ามันหายไปที่อื่น
อันนี้เปิ้นก็เซาะหาหมูหาหมาหายนี่มาเซาะหาผัวหายก็เดียวอีปี้อยู่นี่เนอะ
เออ
เดี๋ยวไปเอามาเฮ้อ
เออไปว่าสู่มินี่กะ ข้าการเป็นห่วง
มา ปี
ฮะ
อ๋ออันเนี้ยโอ้ธรรมโมสังโฆสันยงยง
ฮะ
ถ้าจะจี๊ดรู้แล้วอ๋อเอาไปรักษาเป็นบางอย่างบางอย่างเนี่ย
เอา สู สู สูเป็นเจ้าอี้เลยกะโอ้ใครดูสูขนาดเลยอ่ะข้าจะเอาสูไปรักษาเนอะ โอ้ ดีนะที่กุ้งอ่ะเอาไว้นี่อ่ะถ้าบอกอ้ามนะพี่จะไปซ่อที่ไหนมาเดียวเนี่ย
เอาไปเซาะกินยุกินยาเหียป้าสงสัยจะอาการนะ
เอ อมาสู โอ้ ขวัญมาขวัญมานะสูข้าจะเอากูนานมาห้องเข้าเอาขวัญสูเข้าบ้านเข้าจองกับขวัญหนีดีฟอร์มอดอ๋อไอ้สูป้ากระจายใจเย็นๆสู